การเปลี่ยนแปลงในระบบสแกนใบหน้าของ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra อาจเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความปลอดภัย และความสะดวกในการใช้งานการเตรียมอัปเกรดระบบสแกนใบหน้าด้วยเทคโนโลยีใหม่ ที่ใช้แสงโพลาไรซ์จะทำให้การปลดล็อกของเครื่องมือถือนี้มีความแม่นยำและเร็วขึ้น ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความสะดวกในการใช้งานเครื่องมือถือในโลกที่มีการใช้หน้ากากและแว่นกันแดดเป็นประจำ แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มความเร็วและความแม่นยำเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์อีกหลายประการการใช้ระบบ Polar ID วี หนึ่ง ศูนย์ ที่เชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ ISOCELL Vision จะทำให้ระบบสแกนใบหน้ามีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งเป็นความกลัวของผู้ใช้ที่กลัวว่าการสแกนใบหน้าจะถูกใช้เป็นการเบรกเกอร์หรือการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวอย่างไม่เหมาะสม การปลดล็อกในเวลาเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาที จะทำให้การใช้งานเครื่องมือถือของคุณมีความสะดวกมากขึ้น คุณไม่ต้องรอคอย ให้ระบบสแกนใบหน้าทำงานอย่างนาน และยังมีความปลอดภัยที่ดีกว่าระบบ ไอ โอ เดิมทำให้คุณสามารถใช้งานเครื่องมือถือของคุณอย่างปลอดภัย และมั่นใจได้ แต่ที่น่าสนใจอีกคือระบบนี้ยังสามารถทำงานได้แม้ว่า ผู้ใช้จะใส่หน้ากากหรือแว่นกันแดด ซึ่งเป็นความสำคัญในโลกที่มีการใช้หน้ากากและแว่นกันแดด เป็นประจำเพราะบางครั้งการใช้หน้ากากหรือแว่น อาจทำให้การสแกนใบหน้าของระบบเก่าเกิดปัญหาการเตรียมอัปเกรดระบบสแกนใบหน้าด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้ จึงทำให้ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra เป็นเครื่องมือถือที่มีความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น แม้ว่าแหล่งข่าวจะยังไม่มีประวัติการปล่อยข้อมูลที่แม่นยำมากนัก และ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ยังไม่เปิดตัวออกมาแต่การเตรียมอัปเกรดระบบสแกนใบหน้าด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้ก็เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบยืนยันตัวตนบนสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นความต้องการของผู้ใช้ในปัจจุบัน เพื่อให้คุณสามารถเข้าใจเทคโนโลยีใหม่นี้ได้อย่างลึกซึ้งคุณสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ต่อไปนี้ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www dot smobile dot com slash new slash dis ขีด big ขีด facial ขีด recognition ขีด upgrade ขีด may ขีด be ขีด coming ขีด to ขีด the ขีด galaxy ขีด s สอง เจ็ด ขีด ultra slash เพียงแค่คิดว่าการใช้งานเครื่องมือถือที่มีระบบสแกนใบหน้าที่แม่นยำและปลอดภัย จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายขึ้นอย่างไรคุณคิดว่าการเตรียมอัปเกรดนี้จะทำให้ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra เป็นเครื่องมือถือที่น่าสนใจมากขึ้นไหม คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเตรียมอัปเกรดนี้ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมด้วยนะ